ก็ใน <coughs> ช่วงเช้า อีกหนึ่ง ของการฟังธรรมกัน ก็ดูดู สังขารมันก็เริ่มเริ่มฟ้อง อายุ มันก็เริ่ม พอหกมันก็หกไปเรื่อย พอเจ็ดมันก็เจ็ดไปเรื่อย พอแปดมันก็ป้อแป้ พอขึ้นเลขเก้าบอกแย่ พอเลข ร้อยก็ตายแน่ <laughs> ก็มันของทุกคนนะไม่ได้เป็นของใคร คนใดคนหนึ่ง วัยหนึ่งสู่วัยหนึ่ง จึงเรียกว่าเด็ก หนุ่มสาววัยรุ่น คนกลางคนคนสูงอายุ ถึงคนชราภาพ จนถึงทุกพลภาพ จะมาบอกไงว่าบางทีหกสิบมะเร็งไม่เป็นไตไม่เป็นหัวใจไม่เป็นเบาหวานไม่เป็นไขมันไม่เป็น ไขข้อกระดูกสมอง สายตาหู พอทบไปอีก ห้าปีสิบปีหกสิบหกสิบห้า เริ่ม ยังไม่เป็นนะก็ทบอีกเจ็ดสิบ ก็เริ่ม ตอนนี้รู้เลยว่าไม่ใช่ว่าหลังเราจะแข็งแรงว่าจะ ก้ม อะไรเยอะๆก็จะตึงปวดเอง นั่งนานๆทับ เราจะเหน็บชาแล้วก็ มันก็กระช้ำ แสดงว่ามวลกล้ามเนื้อเราเหลวลง อันนี้ชัดแล้ว สองเส้น เลือดน้อยใหญ่ของเราก็เริ่มฝ่อลง สามขยะในเส้นเลือดเราก็เริ่มมีอะไรเพิ่มขึ้น ว่าค่า กรดยูริกไม่ว่าค่าน้ำตาลค่าไขมัน อะไรเยอะแยะ ที่เป็นของแถมอะนะ คือว่าแถมที่เป็นโรค ฉะนั้นคนที่ไม่มีโรค อย่าเพิ่งรีบทุกข์ เหนื่อยก็ไม่ต้องทุกข์ลำบากก็ไม่ต้องทุกข์ พอเจอของจริงขึ้นมา ต่อให้มีเงินล้นฟ้าเหมือนไม่อยากจะได้เลย ถ้าแลกกับสุขภาพที่แข็งแรงนะ อย่าลืมคำนี้นะ พอถึงเวลา สิ่งที่มีค่าที่สุด สุขภาพที่แข็งแรง สิ่งล้ำค่าที่สุดก็คือความดี ของชีวิตและความสุข และที่มีความอิสระ แค่นี้อาตมาไม่ได้ต้องการอะไร เรื่องกิเลสตัณหาราคะโทสะโมหะโลภะ ความอยากได้ใครมีแย่งชิงเอารัดเอาเปรียบไม่ ไม่ได้อยู่ในสมองเพราะจิตมา มันมี คำสั่งให้เดินทาง จุดหมายมัน ไม่ใช่ไปทางนั้น ก็เราสุดท้ายก็คือความว่าง จากความมั่นหมาย ว่างจากทุกข์ ที่ต้องไปยึด กับสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งโน้นไม่มีหน้าที่ก็ทำหน้าที่ เสร็จแล้วก็จบ ไม่เอาคนมาผูกใจ ไม่เอาใจไปผูกกับคน สบาย เดี๋ยวก็ตายจากกัน มาทะเลาะให้โง่ เวลาเหลือเยอะหรือ ถามจริง เออมานั่งบ่นนั่ง พรรณนาถึงคนนั้นคนนี้ไม่ดีไม่ดี ตัวเราเองก็จิตไม่ดี คิดแต่ของไม่ดี มองแต่เรื่องไม่ดีเห็นแต่สิ่งไม่ดี เวลาพูดเดี๋ยวก็ปากไม่ดีเวลาทำก็มือไม่ดี ก็มันเริ่มจากใจเราว่าเวลาคิดก็ไม่ดีแล้วจะมีความสุขไหม ไม่ ตอนเขาเลวจริงเราก็ไม่ได้มีความสุข และยิ่งเขาไม่ได้เลว เรามโนกันเอง เวรเพิ่มเวรอีก เห็นไหม ตกลงว่าเราปฏิบัติเพื่อ ตัวกู ของกู หรือเพื่อ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่กู เออภาวนาให้มัน มีปัญญาที่ ไม่เข้าไปยึดหลงติดอยู่กับทุกข์ ใครสอนให้ยึดคำว่าความทุกข์ ใครสอน ผิด องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธะไม่ได้สอนเลย ไม่ได้สอน สอนให้เรากำหนดรู้ทุกข์ เหตุของทุกข์ ความดับทุกข์ การก้าวล่วงจากทุกข์ จบแล้วสี่ทุกข์ ทุกข์เกิดกับทุกข์ที่ดับ ไม่ต้องฟังเยอะ แค่นี้กลับบ้านได้เลย พระเจ้าสอนให้รู้ทุกข์ที่เกิดเหตุของทุกข์ และความดับและการออกจากทุกข์ ไปเมื่อบ้านไป จบแล้ว หมดมองเทศเลยเด้นี่สี่คำเท่านั้น หมดแล้วเทศมานี่จบแล้วพระไตรปิฎกทุกหน้าทุกเล่มจบด้วยคำว่า รู้ทุกข์ เหตุของทุกข์ นำมาสู่ความดับทุกข์ ก้าวออกพ้นจากทุกข์ จบ อะระหัง สบายเลย นี่พูดธรรมะใช้ยาวเลยแต่ไม่ไม่ดับทุกข์ ไม่ออกจากทุกข์ อ้าว ตกลงว่าเราปฏิบัติ เพื่อมา เพื่อมาเรียนรู้เรียนรู้ไม่มีวันจบโลกใบนี้ เรียนตั้งแต่เกิดจนตายก็ไม่จบ ไม่รู้กี่ศาสตร์กี่แขนงกี่วิชา แล้วตำรายังไม่ได้หยุดแค่นี้ยังต้อง ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตำราสิบปียี่สิบปี มานั่งเรียนตำราเดิมอยู่นี่ปะ มันไม่ใช่ มานั่งซ่อมรถถังรุ่นสามสิบปีเก่าอยู่เนี่ยนะ <laughs> ต่อไปรถถังมันจะบินได้อยู่แล้วยังไม่รู้อีก อันนั้นเป็นลูกเต่าที่คลานอยู่นั่นนะ เออ แต่โยมว่าอาตมาพูดผิดล่ะ เดี๋ยวโยมก็จะได้เห็นว่ารถถังบินได้ เรือก็บินได้ไปนานแล้วนะเรือบิน <laughs> เออ โยมเคยยินว่าเรือบินไหมภาษาเราสมัยก่อน เรือบิน เฮ้ยเรือบินได้เหรอ บินแล้ว ข้ามประเทศกันอยู่ทุกวันเรือบินนั่นนะ รถก็จะบินอยู่แล้วตอนนี้มีแล้วแต่เขายังไม่ได้เป็นทางการ บางแห่งเขาก็ทดสอบ รถบิน คนบินมีมานานแล้ว ใช่ไหม แต่ใจเรา ไม่ยอมออกไม่ยอม ไม่ยอมพรากจากสิ่งใดเลย มั่นหมายไง ยึดแน่นเหนียวติด มันหนักโยมรู้ไหม ลองทำมันเบาๆเดี๋ยวบรรทุกหนักมากรถมันก็ยางแบนหนัก จะระเบิดตอนไหนก็ไม่รู้ เออ ไม่ว่ารถขนส่งชนิดไหนพอถึงปลายทางเขาก็รีบขนลงหมดนั่นแหละ หลักง่ายๆ แต่ของพวกเราเหมือนไม่มีปลายทางเลย จอดขนตลอดทางเลยป้า <laughs> จอดบ่งใดขึ้นมาโลด ขึ้นมาโลด มีแต่เรียกเข้ามาเข้ามาของกูเอามาของกูเปิด เพราะเป็นทองคำมันก็นักแหละ เออทองคำยิ่งหนัก หนักแน่นด้วย ยังว่าหินหนักสู้ทองคำไม่ได้ โมเลกุลน้ำหนักหินนี่ชิดไปเลย ถ้าเทียบกับทองคำ เทียบไม่ได้ นี่ไป ไม่รู้ว่าปลายทางอยู่ตรงไหนแต่รู้ว่าจอดเอาขนนะขนขนเอาแบกขึ้นมา ไป เอาจอดขนขนขนเอาแบกขึ้นมา ไปอีกอย่างน้อยเอาจอด ห้วย มันจะถึงไหม มันจะถึงไหม สงสัยตายกลางทางแน่ รับรองได้ ไปบ่หอดล้อไปไม่สุด เรามาบอกก้าวให้สุด ไปให้ถึงใจเรานั่นแหละ ใจเรานั่นแหละ จะก้าวออก จากภพหรือไม่ไม่ใช่กาย กายก็ไว้เดิน แต่ใจก็ไว้ให้ออก รวมความว่าเดินออกได้ยายะเนี่ยนะ เป็นผู้ออกเลย ออก ออกจากอะไร ก็โยมหลงอะไรอะ โยมติดอยู่กับอะไรก็ใส่ลงตรงนั้นแหละ หมกมุ่นในกามก็ออกจากกาม หมกมุ่นในเรื่องไหนก็ออกจากเรื่องนั้น จะมาทะเลาะกันทำไม ดูนะโยมดูอีกที่หนึ่งกำลังสร้างโรงพยาบาลพยายามผลิตแพทย์หมอ อีกฝ่ายหนึ่งกำลังฆ่ากันส่งโรงพยาบาลป้าเอาคนดีมาให้ป่วยแล้วมารักษาป้า มันเหตุอีหยังกันเนาะ ตลกแล้ว เอาคนแข็งแรงไปสู้กันสักพักมึงเอามาเจ็บแขนขาดขาขาดไส้แตกม้ามแตก เส้นเลือดขาดมานั่งเย็บมานั่งต่อมานั่ง ผ่าตัดกันอยู่ ถามจริงมึงสร้างทำไมโรงพยาบาลเนี่ยย่อๆ สร้างเพื่ออะไร เรารักษาคนเจ็บคนป่วยคนไข้เออใช่ และที่ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ มึงไปทำให้เกิดทำไม แล้วก็หามาโรงพยาบาล เมื่อกี้เดินดีๆความดันก็ยังปกติแปดสิบ ร้อยยี่สิบอยู่บนล่างใช่ไหม ไม่ใช่หวยนะโยมนี่เขาวัดความดันนะเกณฑ์ปกติเนี่ยแปดสิบตัวล่างร้อยยี่สิบตัวบน เกินบ้างขาดบ้างนิดหน่อยก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ได้แต่มาตรฐานเขา ออกซิเจนก็ร้อย หรือว่าเก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าไม่ต่ำกว่าเก้าสิบสี่หรือเก้าสิบห้า แต่ว่าวัดนิ้วมือนะ ก็แข็งแรงอยู่ดีๆไม่ใช่หรือ ไปแป๊บเดียวกลับมานี่ ปอดหายไปแล้วป้า มะเร็งสู้ไม่ได้แล้วอันนั้นเจอมายิงเข้า มะเร็งใช้เวลา มายิงนี้แป๊บเดียว หามมาแล้ว ห้วย มันสิตายบ่ตายนั่นแหละ ตายเร็วตายช้าตาย รีบกันจัง เอาดิ ตายแบบยิงกันคนต่อคนไม่พอเนี่ยเจ้านิวเคลียร์มาแล้ว เอาสิ ตกลงว่าพวกเรากำลังเห็นคุณค่ามนุษย์ชีวิต หรืออำนาจ ความยิ่งใหญ่ เงินทองชื่อเสียง เกียรติศักดิ์ศรี อะไรอ่ะ ทำให้ผู้นำคุยกันไม่ได้ ไอ้คนที่ไม่รู้ก็ไปโดยคำว่าคำสั่ง แถวตรงตรงหน้าเดินเดิน แบกอาวุธแบกบอกยิงยิงบอกตายกลับมาเอง ใครไปสนตายแล้ว ไม่ฟังคำสั่งมึงแล้วกูตายแล้วโอ้ โอ้โห ตอนเป็นไม่ฟังไม่ได้ติดคุก หมดอนาคต แต่พอตายเสร็จกูไม่ฟังมึงนะ และเขาไม่เห็นว่านั่นลูก ลูกก็มีพ่อแม่ เขามีภรรยาเขามีลูกเขาอีกเขามีพี่มีน้อง หรือเขาพิการขึ้นมา เรียนสักกี่เรียนแล้วมันจะมีอะไร สู้ ไม่ฆ่ากันดีไหม ไม่ ไม่ตีกันดีไหม ไม่ยิงกันดีไหมไม่แทงกันดีไหมไม่ต่อยกันดีไหม ไม่สาปแช่งกันดีไหมไม่ด่ากันดีไหมไม่นินทากันดีไหม ไม่ให้ร้ายกันดีไหม ก็ทุกคนต้องการแบบนี้ไม่ใช่หรือ แม้แต่มลภาวะเรายังไม่อยากให้มีเลยไม่ว่าด้านเสียง ด้านกลิ่นหายใจระบบ ใช่ไหม เออ ตกลงมนุษย์กำลังหลงทางและเอาเทคโนโลยี พัฒนาเอาไปฆ่ากันเฮ้ยไปทำเป็นเครื่องจักรกลที่ ไปทำให้รถถังเหาะเหรอ เดี๋ยวนี้เวลายิงมันไม่ต้องเห็นตัวนะมันล็อกเป้ายิง รู้ว่าบ้านอยู่ตรงไหนเนี่ย ส่งถึงบ้านเลยยิ่งกว่าพิซซ่าซะอีก ก็มาพูดไม่ผิดนะยิ่งกว่าพิซซ่า โยมเจ้าหน้าอะไรก็สั่งไปเถอะ เออ เอาแบบไหน หลายๆหลังรวมกันหรือชิ้นเดียวแยก หมดเดี๋ยวนี้ ตกลงเรากำลังเห็นชีวิตมีค่าหรือ การทำลายชีวิต ชัยชนะไม่มี เขาฆ่าเราแล้วบอกเขาชนะเหรอ เฮ้ยเราฆ่าเขาแล้วเราบอกเราชนะไม่มี ไม่มีในตำรา ในพุทธศาสนา ฆ่าก็คือฆ่าไม่ว่าใครฆ่าใครก็คือเบียดเบียน บาปนะ โอ้ยว่าแต่คนเลยโยม สัตว์ มันจะมีสัญชาตญาณที่จะ ลองลองมีควันขึ้น ที่อยู่ในป่า โยมรู้ว่าสัตว์มันหนีกันนะมันตกใจมันกลัวกันเลยนะ ไม่ต้องยิงมันนะแค่มีควันขึ้นในป่า โดยสัญชาตญาณมัน มัน ไม่รู้จะวิ่งไปไหนและตกใจกลัวขนาดไหนที่จะวิ่งกัน นี่เรื่องจริงนะ แล้วคน สัญชาตญาณเอาตัวรอดเนี่ยมันยอดกว่าสัตว์ทั้งหมด ไม่งั้นพวกเราคง ไม่มีชีวิตสืบพันธุ์กันมาถึงวันนี้ สัตว์เอาไปกินหมดแล้ว แต่กลับกันตอนนี้เรากำลังกินสัตว์อยู่ เพราะเรานี่ยักษ์แคะ งัวตัวใหญ่มาแป๊บเดียวเหลือเป็นชิ้น ควายตัวใหญ่แป๊บเดียวเป็นชิ้น ไก่มาเดียวเป็นชิ้น ยักษ์แคะ กินหมดทุกอย่าง เห็นไหม ก็อย่าไปเบียดเบียนกัน เราต่างคนต่างก็อยากให้คนเข้าใจเรา เราก็อยากได้กำลังใจจาก คน รอบข้าง ทำไงให้มันเป็นชีวิตที่น่าอยู่ก็บอกว่าทานศีลภาวนา นี่คือเหตุผล ที่พระเจ้ามาตรัสรู้มาแสดงให้เรา ได้เข้าใจคำว่าทานศีลภาวนา ขาดไม่ได้หรอก มันวุ่นวุ่นกันอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะ มันเริ่มเสื่อมจากสิ่งนี้มาก ขึ้นไปเรื่อยๆ พอถึงยุคหนึ่งเขาเรียกกลียุคเอาแล้ว พวกซาตานขึ้นมาแล้วสัตว์นรกขึ้นมาแล้ว กลับมาแล้ว วิบากกรรมชั่วยังไม่หมดต้องมาล้างมาผลาญกันเอาแต่อาตมาอาตมาไม่อยู่แล้วไปเลย แค่เถียงกันอาตมาก็เดินไปแล้ว มันภิกษุทะเลาะกันเรื่องวินัยเรื่องธรรมทรวินัยธรเรื่องน้ำคว่ำขันไม่คว่ำบ้างคว่ำบ้างก็เอาเรื่องไม่จบ พระเจ้าห้ามไม่เชื่อพระเจ้าเสด็จไปแล้ว หมู่ไปอยู่ป่าเลไล ไปอยู่กับช้างไปอยู่กับลิงดีกว่า มันถือดีกัน อวดดีกันทั้งทั้งที่พระเจ้าปรามห้ามแล้วไม่มีสาระอะไรเลย เจ้าชนะเจ้าถูกผิดกันป้า และได้อะไร ที่เขาบอกไงคุณเถียงชนะเจ้านาย คุณก็ไม่เจริญ อย่าไปคิดว่าเราจะเจริญ ไม่ คุณทำร้ายคนที่คุณรักคุณทุบตีเขา คุณก็จะไม่ได้ความรักจากเขาอีก ได้อะไรสุดท้าย ไม่มี ความเข้าใจต่างหาก การร่วมมือร่วมใจกัน การช่วยเหลือกันมีเมตตาต่อกัน ตั้งจิตปรารถนาดี ซื่อสัตย์ต่อกัน ไม่เอาเปรียบใคร ไม่อาตมาไม่ชอบคนเอาเปรียบคน และอาตมาก็ไม่ชอบตัวเองด้วยถ้าทำอย่างนั้น ให้เขาเลี้ยงเราต้องสองสามเวลาและให้เขาเลี้ยงต่ออาตมาเริ่มว่าไม่ใช่แล้วโยม วันนี้วันพระมันมีอยู่นะวันพระแปดค่ำสิบห้าค่ำ ไม่ใช่มีแต่วันแรงงานวันโยมนะ วันพระก็มีต้องพระเลี้ยงบ้างเลย มันชีแยงแล้วแล้ววันชีมีไหมเอาเอาชีเอาเป็นวันโกนแล้วกัน <laughs> ไม่ว่ากัน ทำได้หมดนั่นแหละ ขอให้ใจเป็นผู้ให้ และมีความสุข โยมไปทำดูดิใหม่ๆอาจจะรู้สึกมัน มันฝืนไปนะแต่ทำไปบ่อยๆ ใจโยมจะรู้ว่าสิ่งที่มีค่าที่สุด ความสุขกับความดี ในชีวิตนะ ที่เราทำ แต่สุขภาพก็คือสิ่งที่ ถ้าเป็นทรัพย์สินก็เรียกล้ำค่านะ แต่ละแขนข้างหนึ่ง ต้องรักษาเท่าไหร่คนมีเงินเขาจ่าย เป็นโรคอะไรถ้าหายเขาจ่ายหมดนั่นแหละ โอ้เขาประกันกันปีเป็นหมื่นเป็นแสน รักษาปีเป็นล้านล้าน สมัยก่อนเห็นไหม ไม่มีเรื่องโครงการสามสิบบาทรักษาทุกโรค บางคนมีที่ขายที่มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถ เพราะยังไงมันไม่ไหวมันป่วย เราก็อยากมีชีวิตอยู่ก็ต้องรักษาตัว สมบัติเหรอขายที่มาก็ไม่มีตายก็ไม่มีไป เออคิดถูกนะ มานั่งเสียดายอยู่เสียดายอยู่โอ้ ชีวิตคือทรัพย์รู้ยังโยมตายวันนี้ทรัพย์มีไหม ไม่มี ชีวิตเราคือทรัพย์ หมดลมหายใจทรัพย์นั้นก็ไม่ไปกับเรา นอกจากมีแค่อริยทรัพย์ที่เราทำไว้ก่อนตาย ใครมีโอกาสก็รีบทำเด้ออย่ารอเด้อใครจะรู้พรุ่งนี้มัจจุราชเขามา ไม่รู้หรอก ไม่รู้ทั้งพระทั้งโยมทั้งชีโดนหมด บอกว่าไผเนี่ย ขึ้นรถทัวร์คันเดียวกันเวลาเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ จักไผเป็นไผเด้อ เออ มาว่าใครขึ้นเครื่องบินว่าตกลงมาจีวรบินไปตกใครกันว่าเป็นพระแทนก็ได้ใครจะไปรู้ ใช่ไหม อ่ะสมควร เวลา รู้ยัง พระเจ้าสอนอะไร กำหนดรู้ทุก เหตุของทุก อยากให้จบไหม ไปดับทุกข์แล้วออกจากทุกข์จบ ไม่งั้นไม่จบ เรียนอีกสิบชาติร้อยชาติก็ไม่จบ พระเทวทัตที่ไม่จบก็เพราะนะไม่กำหนดรู้ทุกข์ เหตุของทุกข์ จึงไม่ดับทุกข์อย่างนั้นว่าความเป็นใหญ่เป็นสุขอยู่ชนะคนอื่นเป็นสุขอยู่ไม่ บางครั้งชนะเป็นมารก็มีเด้ แพ้กับเป็นพระเด้ ตั้งใจนะ